สงสารหลวงปู่แสงนะครับตอนนี้สถานการณ์ของหลวงปู่แสงที่ วัดป่าชื่อดังของจังหวัดยโสธรกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางนะครับแม้ว่าในปฏิบัติการแรกเริ่มของหมอปลากับสื่อมวลชนเนี่ยนะครับที่เข้าไปตรวจสอบ พบพฤติกรรมของ พระเกจิชื่อดังหรือว่าหลวงปู่แสงนั่นแหละครับ มีพรรษา 99 พรรษาเกือบจะ100แล้วนะครับแล้วมีลักษณะที่มีสีกาเข้าไปใกล้ๆแล้วก็มีการลูบศีรษะแล้วก็เหมือนกับเอามือเนี่ยนะครับพยายามล้วงไปจับที่บริเวณหน้าอก แล้วก็เหมือนกับดึงเข้ามาเพื่อที่จะหอมเพื่อที่จะกอดจนสีกาเนี่ยต้องดันตัวเองเนี่ย แล้วก็รีบวิ่งหนีออกมา แต่ในเหตุการณ์นั้นเนี่ยนะครับก็จะมีลูกศิษย์อยู่ด้วยอีก3คนแล้วก็ไม่ได้ห้ามปรามแล้วก็ยิ้มแล้วก็มีลักษณะที่จะส่งเสริมสนับสนุน ซะด้วยซ้ำไปลูกศิษย์เนี่ยนะฮะจะเป็นฆราวาสธรรมดาใน2คน แล้วก็จะมีพระ อีก1รูป ซึ่งต่อมาภายหลังจากที่สื่อกับหมอปลาเข้าไปตรวจสอบลูกศิษย์ก็บอกว่า หลวงปู่ท่านเป็นอัลไซเมอร์ท่านจำอะไรไม่ได้ไอ้ที่ท่านทำไปเนี่ยไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะครับ ก็เลยอดสงสัยไม่ได้แล้วลูกศิษย์เนี่ยปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้ มันเกิดขึ้นได้อย่างไรถึงขนาดมีการออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่า หญิงสาวเหล่านี้หรือว่าหลายๆคนที่เข้าไปหาหลวงตาเพราะต้องการรักษาครับ รักษาโรคมะเร็งเต้านมครับ โรคมะเร็งเต้านม แล้วก็บรรดาลูกศิษย์อีกก็ยังบอกว่าเวลาจับนมหญิงสาวเนี่ยนะครับก็จะหายจากการเป็นมะเร็งเต้านมทันที เหมือนกับลูกศิษย์เป็นคนคอยบงการชักใยหลวงตาที่เป็นอัลไซเมอร์หลงหลงลืมลืมไปแล้วหรือไม่อันนี้คือสังคมกำลังสอบถามมันอยู่ นอกจากนั้นพระลูกศิษย์อีกแล้วคุณผู้ชมครับบอกว่า อะไรหลายๆอย่างของหลวงตาเนี่ยเป็นพระธาตุหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะอุจจาระ สิ่งของต่างๆที่หลวงตาใช้ เท่านั้นไม่พอเนี่ยครับยังฉันหรือว่าดื่มน้ำปัสสาวะ ของหลวงปู่แสงเนี่ยนะครับ ให้กับสื่อมวลชนได้เห็นกันอีกจะจะจังๆเลยนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ก็ยังไม่ได้ฟังจากปากของหลวงปู่แสงเลยนะครับเนื่องจากว่าท่านนั้นชราภาพมากแล้วจนกระทั่งล่าสุดครับเป็นทิศไพรวันคุณผู้ชมครับโอ้โหเอามาซัดแหลกเลยนะ ใช้คำว่ามึงเลยนะมึงรู้ว่ามึงเป็นผู้หญิงอันนี้พูดถึงสีกาก่อนนะมึงเป็นคนพุทธแต่กลับลากสังขารขึ้นไป บนตั่งที่พระนั่ง ให้พระแตะเนื้อต้องตัวมีสามัญสำนึกไหมแล้วพระท่านก็ชราภาพแล้วหลงหลงลืมลืม ขึ้นไปหานรกอะไรถึงบนนั้น ต้องการแสวงหาสวรรค์วิมานอะไรจากพระแล้วลูกศิษย์ผู้ชายทั้งหัวโล้นหัวดำก็ไม่รู้สากกระเบืออะไรเลยไม่ปกป้องครูบาอาจารย์แปลกๆละเพิ่งขับรถถึงบ้านเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะตื่นมาไล่ด่าพวกมึง ดุเดือดนะดุเดือดทีนี้ คุณไพรวันเนี่ยนะแกยังบอกอีกนะฮะ แกบอกว่าผมเคยพูดตั้งแต่สมัยเป็นพระแล้วนะว่าพระเกจิหลายรูปเนี่ยเสียหายเพราะลูกศิษย์มาเยอะมาก นะกรณีของหลวงปู่แสงผมไม่ได้ตามข่าวมากแต่พอทราบว่าท่านชราภาพ ทั้งยังมีสัญญาความจำเลอะเลือนแล้วผมสงสารท่าน คำถามก็คือทำไมลูกศิษย์ทั้งที่เป็นพระและฆราวาสยังปล่อยให้หลวงปู่เนี่ยรับแขกรับศรัทธาจากญาติโยมไปเรื่อย แทนที่จะปล่อยท่านได้อยู่ภาวนาอย่างเงียบสงบของท่านแบบที่ควรจะเป็น แล้วคุณไพวันก็บอกว่าที่ผมบอกว่าพระเกจิหลายรูปเสียหายเพราะลูกศิษย์ก็เพราะอย่างนี้เลยครับหลายกรณีลูกศิษย์เอาอาจารย์มาขายบางแห่งถึงกับ กันตู้กระจกโชว์เหมือนอย่างอะไรเลยครับน่าเวทนาเป็นอย่างมากเอาครูบาอาจารย์มาทำเรื่องเปรอะเปื้อนกันเอามาแอบอ้างหวังลาภสักการะเงินทองมันไม่ถูกนะครับอันนี้ผมอยากจะฝากด้วยความปรารถนาดีนับถือผิดเรื่องศรัทธาผิดที่เท่ากับทำร้ายครูบาอาจารย์โอ้โหชัดเจนเลยนะ ชัดเจนเลย คุณผู้ชมได้เห็นทิศไพวันว่าออกมาแบบนี้ รวมไปถึงสังคมซึ่งตอนนี้กำลังเกิดเป็นปรากฏการณ์เซฟหลวงปู่แสงหรือแม้กระทั่งกระแสเนี่ยตีกลับไปที่หมอปลาตีกลับไปที่สื่อสารมวลชนแต่ในขณะเดียวกันบรรดาลูกศิษย์ ก็กำลังถูกเรียกร้องให้ตรวจสอบนะครับว่าพฤติกรรมที่ปรากฏในคลิปหรือแม้กระทั่งสีกาเองเนี่ยนะครับมีเจตนาหรือว่ามีวัตถุประสงค์แอบแฝงเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ หากคุณผู้ชมชื่นชอบและต้องการสนับสนุนยุคลแล้วก็ทีมงานยุคลแล้วก็ทีมข่าว Easy News นะครับวันนี้ผมมีเมนูเด็ดจากภาคเหนือและก็เป็นสูตรต้นตำรับจากอำเภอปัวจังหวัดน่านอีกเช่นเดิมนะครับเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนั่นก็คือแกงฮังเลครับแกงฮังเลน้ำหนัก350 กรัมนะครับเราส่งไปในกล่องที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้นะครับพร้อมกับมีถุงรักษาความร้อนแล้วก็รักษาความเย็นนะครับใส่แกงฮังเลเข้าไปเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ปิดมิดชิดก่อนที่จะบรรจุเข้าไปในกล่องคุณผู้ชมหากว่าซื้อเข้าไปเนี่ยนะครับก็สามารถแกะแล้วก็เทลงไปในกล่องเข้าไมโครเวฟหรือจะเอาไปอุ่นในหม้อในกระทะได้หมดเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมได้เคย ทานมาบ้างหรือไม่สำหรับแกงฮังเลนี่เป็นสูตรแกงฮังเลบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับ1ชุดเราขายแค่เพียง195 บาทนะครับเป็นอาหารขึ้นชื่อของทางภาคเหนือเป็นอย่างมากครับหากว่าคุณผู้ชมสนใจก็สามารถ กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับจะอยู่ด้านล่างคลิปคุณผู้ชมครับจะอยู่ด้านล่างกดเข้าไปสั่งซื้อแล้วก็บอกกับทีมงานได้เลยนะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็เข้าไปใน inbox หรือที่เรียกว่ากล่องข้อความของเพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลก็ได้บอกกับทีมงานเข้าไปว่าต้องการแกงฮังเลหรือจะเอาแหนมเอาไส้อั่วก็บอกตรงนั้นได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับหรือถ้าทำไม่เป็นจริงๆก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาข้างล่าง คลิปได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเพียงว่าสนใจมันอาจจะช้าหน่อยเนื่องจากว่ามันจะไปปนกับคอมเมนต์ที่คนวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับข่าวสารบ้านเมืองนะครับเอาชัวร์นะครับ สั่งเข้ามาในลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับกดเข้าไปในลิงก์ไลน์แล้วก็สั่งซื้อบอกว่าสนใจสนใจสนใจได้เลยนะครับหรือไม่เข้าไปในกล่องข้อความหรือว่า inbox page EasyYukhon หรือว่า normal ยุคลได้เลยนะครับแกงฮังเลนั้นผมตั้งใจทำเป็นอย่างมากเพราะว่าเป็นอาหารที่พูดตามตรงนะครับผมชอบรับประทาน ที่สุดแล้วนะครับรสชาติดีกลมกล่อมไม่เหมือนใครเป็นสูตรต้นตำรับจากภาคเหนือเป็นอาหารเหนือนะครับหากคุณผู้ชมเคยทานพวกแหนมพวกไส้อั่วไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็หรือแม้กระทั่งหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวทอดแล้วชื่นชมว่าอร่อยมากเนี่ยนะครับทั้งหมดนั้นนะเป็นสูตรของเมืองน่านนะครับสูตรของอำเภอปัวจังหวัดน่านล้วนๆและแกงฮังเลนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับน้ำหนักย้ำอีกครั้ง350 กรัมเราขายอยู่ที่195 บาทนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็สามารถสั่งซื้อและที่สำคัญรายได้นะครับเอามาช่วยสนับสนุนการทำงานของทีมข่าวและเมื่อมีเวลาหรือว่าพอมีรายได้ที่ พอเหลือเนี่ยนะครับสำหรับการทำข่าวแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไปทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคมผ่านทีมงานรถข่าวปันสุขนะครับเป็นระยะระยะแล้วก็จะได้รายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับสื่อแบบยุคลบางครั้ง การพูดการจาสปอนเซอร์ก็ไม่อยากที่จะเข้ามาสนับสนุนสักเท่าไหร่เพราะว่าเราค่อนข้างชัดเจนนะครับเราไม่ลีลานะครับอันไหนที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็จัดหนักจัดเต็มเรียกร้องมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นในแง่ของภาพลักษณ์ในแง่ของโฆษณามันก็ค่อนข้างจะมีปัญหาเราก็เลยต้องยืนหยัดหาเงินมาเลี้ยงดูตนเองเลี้ยงดูทีมงานซึ่งมีหลายสิบชีวิตนะครับทุกคนต้องกินต้องใช้การจะออกไปทำข่าวมันก็มีค่าใช้จ่ายทั้งน้ำมันอุปกรณ์รถราอะไรเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับก็มีค่าใช้จ่ายหลายแสนบาทอันนี้ก็ต้องนำเรียนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่แปลกนะครับผมก็เลยหาของดีๆเด็ดๆนะครับทั้งแหนมไส้อั่วเนื้อหมูแดดเดียวน้ำพริกแคบหมูหรือแม้กระทั่งเมี่ยงคำนะครับที่เป็นสินค้าล่าสุดแล้วก็ตอนนี้มีแกงฮังเลนะครับ แพ็คสวยงามนะครับสะอาดสวยงามชุดละ195 บาทนะครับแพ็คแล้วก็ห่อซ้ำอย่างดีเลยถ้าคุณผู้ชมอยากลิ้มลองเมนูเด็ด สูตรเมืองปัวจังหวัดน่านลองสั่งซื้อเข้ามาดูครับ